ครูเมธวีเพิ่งบรรจุเป็นครูใหม่ในโรงเรียนประถมเก่าแห่งหนึ่ง ในต่างจังหวัด ที่นี่มีตึกเรียนไม้สองชั้นอายุ 80 ปี และตึกปูนเก่าที่ปิดตายไปนานแล้วเพราะโครงสร้างแตกร้าว เธอเพิ่งถูกหัวหน้าเวรสั่งให้รับเวรกลางคืนเป็นครั้งแรก ก่อนออกตรวจรอบโรงเรียน ครูรุ่นพี่กระซิบเตือนว่า ถ้าได้ยินเสียงกวาดพื้น อย่าไปมอง มันจะรู้ว่ามีคนเห็น เมธวียิ้มขำ คิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าแกล้งคนใหม่ แต่ระหว่างเดินผ่านโถงทางเชื่อม เธอกลับรู้สึกถึงลมเย็นวูบหนึ่ง ทั้งที่หน้าต่างปิดหมดแล้ว ระหว่างจดบันทึกตรวจพื้นที่ เธอสังเกตเห็นไม้กวาดฟางเก่าพิงอยู่ตรงมุมกำแพง ทั้งที่ตอนเย็นเธอเพิ่งเดินผ่านตรงนั้น และมันว่างเปล่า เธอยื่นมือจะหยิบดู แต่เสียง ครืด ครืด ก็ดังมาจากทางตึกปูนที่ถูกปิด เสียงนั้นสม่ำเสมอ เหมือนใครกำลังกวาดฝุ่นหนาๆ ออกไปจากพื้นที่ทีละแถบ หัวใจเธอเริ่มเต้นแรง ขณะที่ความคิดเรื่องคำเตือนเมื่อครู่ผุดขึ้นมาในหัวอีกครั้ง ในเงามืดของโถงยาว เธอเห็นเหมือนปลายไม้กวาดขยับเข้าออกช้าๆ ก่อนจะหยุดนิ่ง เหมือนรู้ว่ามีคนยืนมอง เมธวีสูดหายใจลึก พยายามบอกตัวเองว่ามันคงเป็นเด็ก หรือใครแอบเข้ามาเล่น แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้สนามหน้าอาคารปูนเก่า กลับเห็นไม้กวาดอีกอันวางอยู่ตรงรางซีเมนต์ เหมือนเพิ่งถูกวางลงเมื่อครู่ ฝุ่นหนาๆบนพื้นถูกปัดออกเป็นทางยาว ตรงไปยังบันไดตึกที่ถูกปิดตาย แต่ที่น่าขนลุกคือ รอยปัดนั้นไม่สม่ำเสมอ มันมีรอยขูดลึกบางช่วง เหมือนมีอะไรล่าไปพร้อมกัน เธอก้มดู ปลายรอยขูดเป็นเศษเล็บเก่าเหลืองกร่อนติดอยู่กับฝุ่น เมธวีเผลอปล่อยไฟฉายตก เสียงกระแทกดังสะท้อนในความเงียบ ทันใดนั้น เสียง ครืด ครืด ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากบนชั้นสองของตึก ทั้งที่หน้าต่างปิดตายด้วยแผ่นไม้ แต่เธอกลับเห็นเงาไม้กวาด กวาดไปมาหลังช่องว่างเล็กๆ หัวใจเต้นรัว เธอถอยหลังโดยไม่ละสายตา ทว่าเสียงนั้นกลับเร่งจังหวะ ราวกับกำลังรีบไล่ตามเธอลงมา เมธวีตัดสินใจเดินตามเสียงขึ้นบันไดไป แม้หัวใจจะเต้นแรงจนแทบทะลุอก บานประตูห้องพละตรงหน้า ล็อกกุญแจเก่าและขึ้นสนิมชัดเจน แต่เสียง ครืด ครืด กลับดังออกมาจากด้านใน เธอก้มลงมองผ่านช่องใต้ประตู เห็นปลายไม้กวาดลากฝุ่นหนาๆจนลอยเป็นควันเบาบางในลำแสงของไฟฉาย แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกจนชาหนังหัว คือปลายเท้าที่ก้าวตามจังหวะนั้น ปลายเท้าเล็บยาวซีดและบิดผิดรูป เธอลองเรียกเสียงสั่น มีใครอยู่ข้างในไหม เสียงกวาดหยุดลงทันที ความเงียบเข้ามาแทนที่ ก่อนจะมีเสียงฝีเท้าหนักๆ เดินตรงมาที่ประตู กุญแจที่ขึ้นสนิมเอง เริ่มขยับเหมือนถูกบิดจากด้านใน เมธวีถอยหลังทันที ขณะที่ไฟฉายในมือเริ่มกระพริบ เมื่อแสงดับวูบ เธอเงยหน้าขึ้นมาอีกที ประตูห้องพละแง้มออกนิดเดียว ในความมืดนั้น มีใบหน้าขาวโพลนโผล่ออกมาเล็กน้อย ปากเสยะยิ้มพร้อมเสียงกระซิบแผ่ว ก็มาช่วยกวาดสิ เมธวีถอยกรูออกจากประตูห้องพละ เหงื่อเย็นไหลไปตามขมับ เธอวิ่งไปจนถึงห้องเก็บของเก่าในอาคารที่ติดกับตึกเรียน ตั้งใจจะหาที่หลบพักสติ แต่พอเปิดประตูเข้าไป กลับได้กลิ่นอับชื้นและฝุ่นหนาทะลักออกมา บนโต๊ะไม้กลางห้อง มีสมุดปกแข็งเก่า ฝุ่นจับวางอยู่ เธอปัดฝุ่นออกแล้วเปิดดู พบว่ามันคือสมุดบันทึกของภารโรงชื่อสมพงษ์ย้อนหลังไปเกือบ 20 ปี เนื้อหาส่วนใหญ่บันทึกเรื่องการทำความสะอาดของโรงเรียน แต่หน้าสุดท้ายกลับมีลายมือสั่นๆเขียนว่า คืนนี้ต้องกวาดให้เสร็จ ไม่งั้นมันจะไม่ยอม เธอพลิกกลับไปหน้าก่อน เห็นรอยคราบน้ำตาซึมบนกระดาษ และมีรอยขีดเส้นคำว่ามัน หลายครั้ง เหมือนเน้นย้ำ ทันใดนั้น เสียงครืด ครืด ก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ดังอยู่รอบห้อง ราวกับมีใครกวาดพื้นวนรอบตัวเธอ ไฟในห้องกระพริบถี่ ก่อนจะดับพรึบลง เหลือเพียงแสงสลัวจากช่องหน้าต่าง เธอเห็นเงาสูงถือไม้กวาดเดินผ่านหน้าประตูช้าๆ เสียงล่าฝุ่นยังไม่หยุด และเหมือนจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เมธวีชะงักตัวแข็ง เมื่อเห็นเงาภารโรงยืนอยู่ตรงประตู เขาก้าวเข้ามาช้าๆ ไม้กวาดในมือยังลากไปตามพื้น ส่งเสียง ครืด ครืด ดังก้องในห้องเล็กแคบ เธอพยายามถอยหลังจนชนผนัง มือกำสมุดบันทึกแน่น ดวงตาภารโรงซีดขาว และรอยยิ้มสะแงะเผยเห็นฟันเหลืองกร่อน เขาหยุดยืนอยู่ห่างจากเธอเพียงไม่กี่ก้าว ก่อนเอ่ยน้ำเสียงต่ำแต่ชัดเจน ช่วยถือถุงให้หน่อย เธอก้มหน้าลงมอง เห็นมืออีกข้างหนึ่งของเขาถือถุงปุ๋ยเก่าๆ ที่ปากถุงมีเส้นผมและเส้นผ้าสีซีดโผล่ออกมา กลิ่นเหม็นคละคลุ้งจนแทบอาเจียน ทันใดนั้น ไฟในห้องดับสนิท ความมืดโอบล้อมตัวเธอ เธอได้ยินเพียงเสียงกวาดพื้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนเหมือนอยู่ตรงข้างหู ตามด้วยลมหายใจร้อนจัด เมธาวีหลับตาแน่น พยายามกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ และสิ่งสุดท้ายที่เธอสัมผัสได้ คือปลายไม้กวาดหยาบกร้าน ที่ไล่แตะจากปลายเท้าขึ้นมาถึงไหล่ เหมือนเขากำลังกวาดฝุ่นออกจากตัวเธอ